เขาจะอยู่เขาจะหลบซ่อนอยู่ในขอบในวงตรงนั้นนะครับ จะมีความอบอุ่นสูง การเก็บอุณหภูมิจะดี ป้องกันยุงด้วย ปลอดภัยแน่นอน ประหยัดค่าไฟ 100% กลางคืนมืดๆอากาศหนาวฝนตกหนักๆอย่างนี้ เรามาดูเทคนิคการอนุบาลลูกไก่กัน ลูกไก่ตายตอนช่วงหน้าฝน หรือถ้าเกิดเราอนุบาลแบบใช้ไฟกกก็เปลืองไฟ นี่คือสูตรที่จะทำให้แก้ปัญหาได้หมด อันนี้ลูกไก่กำลังหนาวเลย เราก็จะทำการเคลื่อนย้ายลูกไก่เข้ามาในวงล้อรถยนต์ ลูกไก่จะอยู่ในนี้อย่างอบอุ่นแน่นอนครับ เอาไปสักพักหนึ่งลูกไก่บางตัว มันก็จะมุดมันจะลอดเข้าไปในช่องนะครับ หรือว่าเอาประมาณนี้นะครับ ผมทำให้ดูนะครับ ตอนเช้ามานะครับทำให้ดูนะครับ มันจะอบอุ่นมากๆเลยทำได้เลยนะครับ ไม่มีตายไม่มีเปลืองไฟ แก้ปัญหาค่าไฟแพงกกลูกไก่โดยใช้ยางรถยนต์ไม่ใช้ไฟเลย มาดูนะครับ อันนี้คือลูกไก่อายุ1เดือนนะครับเห็นไหมเขาจะอยู่ในวงล้อครับผมจะแข็งแรงกันนะครับ เขาจะอยู่เขาจะหลบซ่อนอยู่ในขอบในวงตรงนั้นนะครับ จะมีความอบอุ่นสูง การเก็บอุณหภูมิจะดี ป้องกันยุงด้วย ปลอดภัยแน่นอน ประหยัดค่าไฟ 100% ฝนตกหนักอากาศหนาวยังไงก็ไม่มีผล ไม่เปลืองค่าไฟ นี่แหละครับ สูตรเด็ดยางรถยนต์นะครับ ดูนะครับ เปียกหมดเลยฝนตกฝนสาดนะครับผม แต่ข้างในสบายดียอดเยี่ยม ลูกไก่อบอุ่นแน่นอนไร้ปัญหา รับรองได้รับประกันนะครับผม อันนี้ดีที่สุด work ที่สุดยุงก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่มีปัญหาทั้งสิ้น อยากให้เพื่อนๆทำกันนะครับผม มาดูผลลัพธ์การที่ให้ลูกไก่นอนในล้อยางรถยนต์โดยที่ไม่ใช้ไฟอบครับ ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับนี่ครับ ลูกไก่แข็งแรงมาก ไม่มีอาการหนาวหรือว่าห่อปีกเลย แข็งแรง อยากให้เพื่อนๆเอาไปทำกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าไฟ ไก่ขนาดตั้งแต่2 เดือนจนถึง 3 เดือนทำได้เลย 1ลูกไก่ที่ต่างขนาดกันเอามาอยู่รวมกันไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะครับ มาดูกันเลย นี่คือสาเหตุที่เราสูญเสียลูกไก่เป็นจำนวนมาก ก็คือการที่ไก่ต่างขนาดก็คือห่างกัน5วันหรือ7วันเนี่ยแล้วเราเอามารวมกัน อย่างกรณีเนี้ยอย่างเนี้ยตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะตัวใหญ่ แต่อีกพวกหนึ่งจะเป็นตัวเล็ก นะครับผมตัวเล็ก ปัญหามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าอากาศมันหนาวหรืออุณหภูมิไม่เพียงพอแล้วลูกไก่ มัน เบียดกัน เราก็จะสูญเสียลูกไก่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ตัวนี้ก็ไม่น่าจะรอด นะครับ ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็คือสาเหตุใหญ่ก็คือว่าตัวผมเองไม่ได้ดูแล เองโดยตรง เพราะว่าจะเป็นคุณแม่นะครับเพราะผมต้องไปดูอยู่ที่ นะครับ โอ้